วันนี้เป็นการทำนายของคนที่เกิดวันพุธประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 เราจะมาดูเรื่องการงานการเงินและความรักของคนที่เกิดวันพุธ จะเป็นเช่นไร เป็นการทำนายไพ่แบบรวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใด สิ่งที่ดีให้รับไปสิ่งที่ไม่ดีให้ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ในเรื่องการงานของคนที่เกิดวันพุธเป็นไพ่ The Emperor กลับหัว หมายถึงคุณอาจจะพบว่าตนเองหรือผู้นำในที่ทำงานมีการตัดสินใจที่ไม่ดีหรือขาดความสามารถในการบริหารจัดการ คำแนะนำคือให้คุณพยายามปรับปรุงทักษะการบริหารจัดการและการตัดสินใจ ควรเปิดรับความคิดเห็นจากเพื่อนร่วมงานและหาทางร่วมกันแก้ปัญหา มากกว่าจะจัดการและควบคุมด้วยตนเองทั้งหมดในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันพุธ ในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันพุธเป็นไพ่ ห้าไม้เท้า กลับหัว จะหมายถึงเตือนถึง หลีกเลี่ยงปัญหาการด้านการเงินหรือการ ไม่คิดที่จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น ปล่อยไหลไปเรื่อยๆอาจจะทำให้ปัญหาทางด้านการเงินบานปลายได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับคนหลายคนหลายฝ่าย ในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันพุธ ในเรื่องความรักคนที่เกิดวันพุธเป็นไพ่สี่ไม้เท้า จะหมายถึงความรักที่สุกงอมมีการเฉลิมฉลองอบอุ่นรวมถึงความรักนี้ในมุมมองของครอบครัวเพื่อน ก็ยอมรับมีความสุขกันอย่างดี เรียกได้ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่ง แต่ต้องระวัง ในเรื่องของไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งก็คือ บางทีคนที่ได้ไพ่ใบนี้อาจจะห่างจากอีกฝ่ายหนึ่งไป เพราะคนที่ได้ไพ่ใบนี้กำลังจะอยู่ดีมีสุขกับครอบครัว เพื่อน ของเขา จนอาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรักซึ่งอาจจะต้องระวังในเรื่อง ของคนคนนี้มีความสุขกับคนอื่นหรือครอบครัวอยู่แล้ว ในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันพุธ ในเรื่องคำแนะนำของไพ่คนที่เกิดวันพุธเป็นไพ่สองดาบกลับหัว จะหมายถึงอย่าหลบเลี่ยงปัญหาหรือความขัดแย้งควรเผชิญหน้ากับความจริงและแก้ไขปัญหาอย่างตรงไปตรงมา บางอย่างที่คุณอาจจะรอคอยหรือยื้อเอาไว้ไม่ยอมเผชิญหน้ากับมัน มันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจแล้วนะครับ ขอให้คุณใช้สติและเหตุผลในการจัดการกับสิ่งเหล่านั้น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ในเรื่องคำแนะนำของไพ่คนที่เกิดวันพุธ ในเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดวันพุธ สุขภาพช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาการหรืออะไรต่างๆที่เราพยายามฝืนพยายามทนเอาไว้ มันอาจจะหนักขึ้นได้ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจไปพบแพทย์นะครับ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องมีการจัดการเกี่ยวกับสุขภาพอย่างจริงจัง ในเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดวันพุธ